ถึงชนบทแล้ว โอ้ เจริญคักอยู่เลยเนาะ ถนนหนทางเลย ไฟดู พ่อค้าแม่ค้าเลิกบ่เลยเนาะค่ำมาเนี่ย แต่อาจจะมีถนน ถนนอยู่หลังหน้าที่ว่าการ มีร้านค้าอยู่
โอ้คือไฟงามจังวะ
งามบ่ <laughs> นี่แหละชนบท
หมดไหม เพิ่นหมดปะ ยังจ้ะ
ตะกี้ ตะกี้คำว่าชนบทนี่เขาว่าสิว่าเป็นบ้านนอกนี่เนาะ โอ้ยผู้ใดเรียนจบปลัดมาว่าอยากมาแล้วชนบทเดี๋ยวนี้นี่โอ้ยมาเห็นเราไปอย่างนี้หรอก
เดี๋ยวเพื่อขึ้นบทต่อว่า
เออ
เกียนเด้ออธิเกียนไปเนาะ
ว้ายเดี๋ยวนี้ สุดยอด งานใหม่ว่าหันสี่มื้อนี่โอ้ยมีแต่หมอลำขนาดใหญ่ สด
เดี๋ยวที่ห้องน้ำบ่ดีวะ
ฮะ
ห้องน้ำเฮ็ดต่ำๆลงอยู่บ่ต่ำๆอยู่เด่นๆเลยค่ะ
เอ อ เขาก็เฮ็ดส่ำนั้นล่ะ ห้องน้ำมันก็หลายห้องอยู่เดะล่ะ อ้าวสิเขาออกไปทางบ้านเราล่ะบัดนี้ ถนนหนทางมาทางบ้านเราก็บ่แม่นขี้ร้ายเด้ ไฟส่องสว่าง หนทางมีเด้พุ่นล่ะพุ่นล่ะ แต่ว่าช่วงหนึ่งมันเป็นช่วงขาดตอนวะนะ
แม่น
เออ
ช่วงนั้นเอาใหม่นิดเดียว
เออมีน้อยเดียวแหมแต่แม่นโอ้ยสวยงามเลย
เดี๋ยวนี้ตลอดไปบัด
บ่มาทันตลอดอยู่เป็นแขวโบอยู่
นี่แม่จะเบิ่งซั้นนี่จะว่า
เดี๋ยว
ไฟ
เออนี่นะ
ไฟตลอดล่ะอยู่นี่แต่ว่ามันไปขาดช่วงอยู่หม้องรอยต่อหม้องทางนั่นว่าเพราะว่าเขาจะมาเฮ็ดอยู่
จับ นะ
เอาแบบขาดอยู่ฝากเลี้ยนหน้าใหม่
เออ แตะกอนปัดโธ่ผู้ใดสิกล้ามาทางเส้นรอๆนี่ยามมื้อคืนบ่
แม่น
<laughs> เนี่ยโค้งนี่ล่ะนี่ย่าน โค้งกกไห้
เดี๋ยวนี้เลย
เอ้ยมึงรถพุ่นล่ะ
ไม่ยันเดี๋ยวเขาก็ได้ตื่นแล้ว
คนไปคนออกจากบ้านไปสิบกว่าปีกลับขึ้นมา ห่วย งงแล้ว ทางบ้านเจ้าของบ่เนาะบ่ได้นี่
แม่นแล้ว
เออ
หลงคนเดียวเนาะ
มันสี่เลนเนาะ
เราว่าตัดหลงแหละถ้าถ้าเศร้าเนี่ยเราไปบ้านลองเรามาโน่นเราไปถึง
เนี่ยตอนหน้าเรานี่มันแบบ เนี่ย ขาดช่วงอยู่น้อยเดียวนี่ ประมาณจักสองร้อยเมตร สองสามร้อยเมตรบ่
เนาะจัก
นี่
อันนี้เมตรนี่
นี่ จากนี้ไปนั่นไปหม้องทางหน้า
นี่ถ้าตัวนี่
นี่ล่ะ
บาทนี่ถ้าตัวนี่
นี่นี่ล่ะขาดเนี่ย
บาทมองนี่ตัว มองไหนเนี่ย
ช่วง
โรงเรียนบ้านน้ำไม่แท้
บ่บ่ทันถึง
อ๋อ
เนี่ย
บาทเลย
อยู่ลงเตาลงเตา
โอ้ลงเตาน่ะ
แม่นอันนี้ก็สี่เลนกันเลยนะ แต่ว่า
โอ้ <coughs> ลงเตา
ขาดช่วงนี้ละมืดน้อยหนึ่ง ทางหน้าไม่แจ้ง
<coughs> เอามาใช้ใช่ไหมปีหน้า
เห็นว่ามันจะดำเนินการอยู่ นี่ ข้างหน้านี่นั่นล่ะแล้ว
ขาดหลายเติบอยู่ขาดช่องไฟ
เนี่ยขาดสามร้อยเมตรอยู่บ่ขาด ประมาณสามร้อยเมตรเนาะทั้งรถ มาทางนี้ก็
เจ้าเบิ่งแหน่
แจ้งทางปางเอ้ยฮอดบ้านเฮากากบาท
ฮอดบ้านเราคัก
โอ้งามบ่เนาะ
จั่งว่าสิมาย้านแท้
ทาง
เห็นไหมล่ะไปเฮ็ดต่อไปมันลงเตาค่ะ
รถใหญ่ติทางหน้า
เชื่อมจากกัน มาเดี๋ยวออกจากไปจนกูเทียบความมีไฟบ่
ไปสุดบ้านกูอยู่ขอนนั่นล่ะ
เจ๊ เนี่ยต่อไปดอกมาสิ
งามเด้ ทางใหม่ๆ นี่ช่วง สิเข้าโนนสัง ซึ่งนี่ก็สวยดูแล้ว มีรีสอร์ท นี่ละโนนสังให้ป้า
เอาเลย
นี่ละบ้านโนนสัง
สั่ง
ทางหน้าโนนหั่นก็เป็นบ้านเฮา
เดี๋ยวของโน่นบ้านเฮาเดี๋ยว
เออ โน่นเฮามันมีไฟสองทางเด้
แม่น
เออไฟสองทาง
แต่จักสิว่ามันสิเป็นตาย้าน
เออ
งามโน่น
เออ
โน่นบ้านเฮา
นี่ นี่เข้าบ้านเฮาล่ะสองมีไฟสองทางเลย
นี่เด้ป้ายบ้านเรา
เออ
มาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วนี่เด้เออ
นี่เด้แม่ป้ายบ้านนาผายบ้านสะหลอ
นี่แหละบ้านนาผายสาวเรา
บ้านสะหลอคือว่าสี่กิโลจั่งซั้นมันบ่แม่น
เฮ้ยถึงสี่กิโลอิหยัง กิโลกว่า
เพิ่นมาเขียนผิดเดะ
เขียนผิด เอามาเป็นหยังดอกเข้าไปก็ถือปันซะแล้วเขา
แม่นบ่ทันมี
บ้านเราก็มีไฟส่องสว่าง
โอ้ไกลแท้ก็จะว่าก็
มาฮอดบ้านแล้วบัด